ก็ทักทายสวัสดี ทุกคนทุกท่านที่เข้า มาชมคลิป ในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดพิพัฒน์มงคล ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักกันดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ด้วยสิ่งก่อสร้าง ที่มีความวิจิตร งดงาม เป็นศิลปะ แบบล้านนา มีความสวยงามเป็นอย่างมาก แล้วก็วัดแห่งนี้นี่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่มีความสำคัญ องค์หนึ่ง คนในพื้นที่เรียกว่า หลวงพ่อทองคำ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย โดยช่างสุโขทัย สร้างจากทองคำบริสุทธิ์ น้ำหนัก 9 กิโลกรัม เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีความงดงาม บวกกับสถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้างต่างๆรอบๆบริเวณวัด บนพื้นที่เกือบ200 ไร่ จึงทำให้วัดนี้ เป็นที่ต้องตาต้องใจ แก่ผู้ที่มีโอกาส ได้เห็น และได้สัมผัส ก็อยากให้ท่านลองมา แวะชม มากราบไหว้ ขอพรกับหลวงพ่อทองคำ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต